ปัจจุบันถนนทรงวาดกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องกรุงแบบ Walking Tour เดินไปถ่ายรูปไป แวะหาอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆรับประทานในร้านเก๋ๆ มีความสุขกับการเที่ยวย่านเก่าแต่ทันสมัยที่ทำให้ลมหายใจของถนนทรงวาดยังคงอยู่ ที่นี่ถนนทรงวาดครับ ถนนทรงวาดเป็นถนนโครงข่ายที่ตัดขยายเพิ่มขึ้นจากถนนเจริญกรุง ซึ่งมีมาแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ในสมัยรัชกาลที่ 5 โปรดให้ตัดถนนเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยๆสาย หนึ่งในนั้นก็คือถนนทรงวาดแห่งนี้นี่เอง โดยทรงมีพระวิสัยทัศน์ว่ากรุงเทพมหานครมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น เศรษฐกิจการค้ากำลังรุ่งเรืองเฟื่องฟู การตัดถนนคือการอำนวยความสะดวกให้แก่อาณาประชาราษฎร และเพิ่มโอกาสเติบโตทางเศรษฐกิจ อันเป็นรากฐานของบ้านเมืองศิวิไลซ์
พระราชปณิธานประการหนึ่งของรัชกาลที่ 5 นะคะ ก็คือการต้องการที่จะพัฒนาบ้านเมืองให้ซีวิไลซ์ให้ทันสมัยให้ทันโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยมีพระราชดำริในการที่จะตัดถนน โดยมองเล็งการไกลถึงขั้นจะตัดถนนให้ได้ประมาณถึง100 สายเลยทีเดียวค่ะ ชุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นถนนที่ตัดขยายเพื่อจะพัฒนาในด้านของการค้าและก็การคมนาคมขนส่ง โดยจะเชื่อมต่อกับถนนเจริญกรุงที่ตอนนั้นได้พัฒนาจนถึงขีดสุดแล้วค่ะ พระราชปณิธานนี้เนี่ยเป็นต้นกำเนิดนะคะของการพัฒนาย่านเศรษฐกิจในกรุงเทพ ตั้งแต่ในยุคนั้นในยุคของรัชกาลที่ 5 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เช่น ย่านสะพานหัน สำเพ็ง พาหุรัตน์ เยาวราช ราชวงศ์ ทรงวาด ตลาดน้อย เป็นบ่อเกิดแห่งความเจริญในหลาย ๆ ด้าน ทั้งอาคารสถาปัตยกรรมสวย ๆ สินค้านำเข้าส่งออก ตลาดค้าส่งปลีก และท่าเรือค่ะ
ทรงใช้ถนนเจริญกรุงเป็นหลัก ตัดเชื่อมต่อบ้าง ตัดคู่ขนานบ้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ทางการค้า พื้นที่เศรษฐกิจ และที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยและสะดวก
สมัยนั้นตำบลสำเพ็งเนี่ยเกิดไฟไหม้บ่อยมาก เนื่องจากอยู่กันค่อนข้างแออัดแล้วก็เป็นตรอกเล็กๆแคบๆทำให้การเข้าไประงับเหตุในการดับเพลิงเนี่ยเข้าไปได้อย่างยากลำบากมากค่ะ หลังเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ในปีพุทธศักราช 2435 พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของราษฎรเป็นอย่างยิ่งนะคะ ท่านก็เลยมีพระราชดำริที่จะขยายพื้นที่ มีความคิดว่าน่าจะมีการตัดถนนเส้นอีกเส้นหนึ่งขึ้น ท่านก็เลยเอาแผนที่มาตั้งนะคะ แล้วก็ทรงวาดเส้นถนนลงบนแผนที่นั้น ต่อมาถนนเส้นนี้ก็เลยได้ชื่อว่าถนนทรงวาดนะคะ เป็นถนนที่เชื่อมต่อบริเวณที่ตั้งต้นตั้งแต่บริเวณที่เป็นท่าเรือราชวงศ์ที่มีการขนส่งสินค้าขึ้นตรงนั้นเนี่ยไปบรรจบกับถนนเจริญกรุงบริเวณวัดปทุมคงคาค่ะ เมื่อเกิดถนนทรงวาดขึ้นนะคะ บริเวณที่เป็นย่านการค้าตรงนั้นเนี่ยก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูมากขึ้น เนื่องจากว่ามันมีถนนหนทางเนี่ยที่เชื่อมต่อไปถึงท่าเรือได้โดยตรง ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นท่าเรือที่มีเรือสินค้าเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือกลไฟแล้วก็เรือสินค้าจากที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นจากชลบุรี จากอ่าวบ้านดอน หรือว่าจากสุราษฎร์ธานี ทรงวาดเนี่ยก็เลยเป็นย่านการค้าที่มีสินค้าที่หลากหลาย ส่งมาจนถึงกรุงเทพโดยมีท่าเรือเป็นศูนย์กลางค่ะ สินค้าที่น่าสนใจเนี่ยก็มีหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว พริกไทย เครื่องเทศ น้ำตาล น้ำมันมะพร้าว อาหารทะเลแปรรูป ต่อมานะคะ ก็มีบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทที่ดำเนินการในเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืช ก็คือบริษัทเจียไตเนี่ย ที่มาตั้งสำนักงานอยู่ที่บริเวณถนนทรงวาดแห่งนี้ และบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทหนึ่งในเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP ค่ะ
ปัจจุบันถนนทรงวาดกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องกรุงแบบ Walking Tour เดินไปถ่ายรูปไป แวะหาอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆรับประทานในร้านเก๋ๆ มีความสุขกับการเที่ยวย่านเก่าแต่ทันสมัยที่ทำให้ลมหายใจของถนนทรงวาดยังคงอยู่
คือลักษณะทางสถาปัตยกรรมนะคะของตึกแถวบริเวณถนนทรงวาดเนี่ยจะเป็นตึกแถวที่มีลักษณะที่มั่นคงถาวรมากนะคะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยทางการก็ประกาศว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ควรจะมีการปลูกบ้านที่ใช้ไม้ไผ่หรือว่าไม้ขัดแตะลักษณะแบบเครื่องผูกนี่อีกด้วยความว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นย่านการค้า ตึกแถวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตึกแถวที่ใช้ฟังก์ชันหรือว่าประโยชน์ใช้สอยเนี่ยทั้งในด้านของการเป็นที่อยู่อาศัยด้วยแล้วก็การค้าด้วยลักษณะของตึกแถวตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าตึกแถวนะคะหรืออีกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า shop house นะคะตึกแถวตรงนี้เนื่องจากว่าบริเวณของพื้นที่ย่านถนนทรงวาดเนี่ยมันเป็นย่านธุรกิจใช่ไหมคะพวกเจ้าสัวต่างๆเนี่ยหรือว่าคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ที่มีอันจะกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการออกแบบตึกนะคะแล้วก็มีการสร้างตึกที่มีการใช้องค์ประกอบในการตกแต่งที่แตกต่างกันไปแล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากว่าบางบ้านเนี่ยก็จะเป็นคนจีนนะคะลวดลายก็จะออกมาเป็นจีนหรือว่าถ้าเป็นมุสลิมนะคะมุสลิมก็จะใช้ลายที่เป็นพันธุ์พฤกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณตึกแถวตรงนี้ก็จะมีพันธุ์พฤกษาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ลักษณะตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ย่านตึกแถวถนนทรงวาดเนี่ยมีตึกที่สวยงามมากๆนะคะแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการประชันขันแข่งกันด้วยค่ะ
ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือตึกผลไม้ เป็นชื่อที่คนทั่วไปเรียกชื่อตึกตามลวดลายปูนปั้นประดับอยู่ ไม่ใช่ตึกที่ค้าขายผลไม้แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าผักและผลไม้ค้าขายกันอยู่ที่ปากคลองตลาดเป็นสำคัญ ตึกผลไม้เป็นตึกที่มีชื่อเสียงของถนนทรงวาด เช่นเดียวกับตึกฝั่งตรงข้าม ซึ่งก็มีความงามไม่แพ้กัน ตึกเหล่านี้มีรูปแบบผสมระหว่างจีนกับยุโรป เชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลจากตึกแบบเมืองสิงคโปร์และเมืองปีนัง ซึ่งก็ไปสอดรับกับเหตุการณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ได้เสด็จประพาสสิงคโปร์และเกาะหมาก ซึ่งก็คือเมืองปีนังในปัจจุบันนั่นเอง เพื่อทรงเรียนรู้และหาแรงบันดาลใจในการพัฒนากรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองศิวิไลซ์
นอกจากถนนทรงวาดแล้วเนี่ยก็ยังมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะก็คือถนนเยาวราชถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่จริงๆแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นถนนที่คดโค้งมากเพราะว่าสร้างตามทางเกวียนเดิมเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยท่านไม่ทรงปรารถนาที่จะรบกวนพื้นที่ของราษฎรมากนัก ในสมัยรัชกาลที่ 5 ยังมีการตัดถนนเส้นสำคัญสำคัญอีกหลายสาย ได้แก่ ถนนราชดำเนิน ถนนพระอาทิตย์ ถนนสามเสน ถนนสาทร ถนนสุรวงศ์ ถนนสี่พระยา ถนนศรีอยุธยา ถนนราชวิถี และถนนเพชรบุรี เรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งการพัฒนาในการขยายพื้นที่ไปรอบทิศทาง ในการที่จะสร้างกรุงเทพให้สวยงาม ให้มีความรุ่งเรือง ให้มีความศิวิไลซ์ตามพระราชปณิธานของพระองค์ค่ะ
ความสำเร็จของโครงข่ายถนนในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อนำพาบ้านเมืองสู่ยุคศิวิไลซ์มิได้สำเร็จลงเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ หากแต่ทรงใช้พระราชอุตสาหะอย่างแรงกล้าตลอดรัชกาลของพระองค์ ตลอดพระชนชีพของพระองค์ บรรจงสร้างย่านเศรษฐกิจ ย่านความทันสมัย ให้พระสกนิกรได้อยู่ดีกินดี มีโภคทรัพย์บริบูรณ์ มีบ้านเมืองทันสมัย เป็นที่อยู่ที่อุ่นใจ สุขใจ ตราบจนทุกวันนี้